สวัสดีครับสวนบ้านน้อยครับผม นี่คือแหนแดงนะครับที่ทำการเลี้ยงเองนะครับ แหนแดงที่อุดมไปด้วยโปรตีนแล้วก็ไนโตรเจนนะครับ จะเป็นยังไงถ้าเรานำไปผสมดินในแปลงปลูกผัก นะครับ เพื่อเป็นการลดต้นทุน นะครับผม เดี๋ยวไปดูกันนะครับ นี่คือแหนแดงที่ผสมคลุกเคล้าในแปลง ที่ปลูกผักนะครับ มันจะมีบางส่วนที่อยู่ที่ดินกลบอยู่นะครับ แล้วก็มีบางส่วนที่อยู่ด้านบนนะครับ ผสมคลุกเคล้ากับแกลบดิบนะครับ แกลบดำนะครับผม แปลงนี้ที่ต้องผสมใหม่เพราะว่าดินที่ปลูกเนี่ยมันเป็นดินลักษณะ ปลูก มา 3 ปีแล้วนะครับผม ทีนี้ ก็จะทำการปลูกใหม่เพราะว่าต้นกล้ารอค่อนข้างเยอะนะครับ จะทำการปลูกใหม่แต่ดินมันเป็นลักษณะเนื้อดินที่ค่อนข้างเกาะตัวกันเริ่มเนื้อละเอียดแล้วมันจะเกาะตัวกันแน่นนะครับ ก็เลยจะทำการคลุกดินใหม่นะครับ ผมก็เอาตัว แกลบดิบ นะครับ เข้ามาคลุกแกลบดำ จะเป็นปุ๋ยลักษณะปุ๋ย อินทรีย์นะครับปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดที่ทางเกษตรเขา ให้มานะครับ แล้วก็ ตัวแหนแดงที่เรามีอยู่นะครับ ก็จะมาทำการคลุก ในแปลงนะครับ เมื่อทำการคลุกกับดินเรียบร้อยก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะมี แหนแดงบางส่วนที่อยู่ด้านบน ส่วนตัวอยู่ด้านล่างนะครับ ก็ จะเป็นดินที่ฝังกลบอยู่นะครับ ซึ่งในตัวแปลงของผมเนี่ยก็จะมีตัวไส้เดือนด้วยนะครับ ซึ่งไส้เดือนพอ ดินกลบ ตัวแหนแดงลงไปด้านล่างนะครับ ก็ ไส้เดือนก็จะเป็นตัวจัดการนะครับ ตัวจัดการแหนแดงด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ ถ่ายออกมาเพื่อเป็นธาตุอาหารให้ ต้นผักต่อไปนะครับ ที่อยู่ด้านบนนี่เดี๋ยวสักพักถ้าผักเริ่มโตมันก็จะคลุมนะครับ แล้วก็ไส้เดือนก็จะขึ้นมาจัดการอีกทีนึง นะครับผม เราสามารถใส่ได้ตลอดเลยครับ ก็คือทุกรอบในการ ปลูกผักเราสามารถ คลุก ตัวแหนแดงเข้าไปใหม่ได้นะครับผม เพราะว่าแหนแดงเราก็เลี้ยงเองขยายค่อนข้างไวนะครับ เป็นการลดต้นทุนในการ ใส่ปุ๋ยพวกประเภทไนโตรเจนนะครับ ดินก็ค่อนข้าง คิดว่าสมบูรณ์นะครับ เพราะว่ามี ตะไคร่เขียวๆขึ้นมา ก็แสดงว่าดินค่อนข้างที่จะพร้อมที่จะ มีธาตุอาหารที่จะเลี้ยงพืชนะครับผม